สนับสนุนโดย All New Isuzu Mu X ความสำเร็จใหม่ที่คุณกำหนด โยเกิร์ตลิเชส ลดน้ำตาลหวานน้อยลง ลองซะดีดี กินแล้วไม่เปลี่ยนใจ Property Perfect
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมที่รักค่ะนี่คือรายการตรีเพชรเกร็ดทำกินนะคะ รายการที่เราคุยกันถึงเรื่องธุรกิจค่ะ การทำธุรกิจสมัยนี้ ก็คือเราเรียกกันว่าการเป็นผู้ประกอบการ รัฐบาลทั่วโลกเลยทีเดียวนะคะ ที่พยายามอย่างยิ่งในการที่จะ สร้างขวัญกำลังใจ ให้คนในประเทศเป็นผู้ประกอบการ ไม่อยากให้เป็นลูกจ้าง เพราะการที่มีใครเป็นลูกจ้างตำแหน่งงานมันหายไป สมมติเรามีตำแหน่งงานอยู่100พอมีคนไปเป็นลูกจ้าง3คนมันก็เหลือ97ในทางตรงกันข้าม ถ้ามีคนไปเป็นผู้ประกอบการ เมื่อมีผู้ประกอบการเพิ่มขึ้น1คน แล้วแต่ธุรกิจนั้นเล็กใหญ่แค่ไหนก็จะมีตำแหน่งงานเพิ่มขึ้น อย่างน้อยที่สุดเนี่ย เปิดร้านอาหาร มีเด็กเสิร์ฟมีเด็กล้างจานมีเด็กช่วยหั่นผัก ก็จะต้อง 2-3 คนตำแหน่งงานมันก็เพิ่มขึ้น ทีนี้การเป็นผู้ประกอบการเนี่ยบางคนก็ประสบความสำเร็จบางคนก็ไม่ประสบความสำเร็จ บางคนนั้นประสบความสำเร็จแต่ไม่รวย บางคนรวยแต่รวยช้า นะครับ รายการของเราเนี่ยพูดมาตั้งแต่ต้นรายการหลายคนที่ไม่ได้ชมตอนต้นอาจจะไม่รู้เราขอทวนนิดหนึ่ง รายการของเราชื่อรายการตรีเพชรเกร็ดทำกิน ตรีเพชรก็แปลว่าเพชร3เม็ด เพชร3เม็ดของเรามีอะไรบ้าง ปัญญาวัชระมโนวัชระกายวัชระ ปัญญาวัชระก็แปลว่าเราจะต้องเป็นคนที่มีความรู้ดี ในการที่เราจะทำอะไรก็ตาม อย่าทำสิ่งที่เราไม่รู้อย่าทำในสิ่งที่เราไม่เป็น เพราะไม่เช่นนั้นเราจะต้องอาศัยจมูกคนอื่นหายใจ คนจะทำร้านอาหาร ถึงแม้ว่าตอนหลังอาจจะไม่ได้เป็นคนขึ้นเตาเอง แต่ควรทำอาหารเป็น จะได้สอนลูกน้องได้หรือถ้าเกิดแม่ครัวที่เราจ้างมาเบี้ยวเราก็ยังคงสามารถดำเนินการต่อไปได้ ข้อที่สองมโนวัชระ จิตใจที่เป็นเพชร จิตใจที่เป็นเพชรเนี่ย รายการของเราให้สองความหมายนะคะ ความหมายที่หนึ่งคือจิตใจที่แข็งแกร่ง เพราะการทำธุรกิจนั้นมันมีความเสี่ยง และมีปัญหามากมาย ความสำเร็จของธุรกิจไม่ใช่เป็นการเดินบนพรมแดงที่โรยด้วยกลีบกุหลาบ แต่ถ้าเกิดเจอปัญหาแล้วย่อท้อจิตใจไม่แข็งแกร่งพอก็จะไปได้ไม่ไกล แต่ความหมายหนึ่งของคำว่ามโนวัชระ หรือใจเป็นเพชรนั้น คือใจที่มีความปรารถนาดีกับลูกค้า ไม่ว่าเราทำธุรกิจอะไรก็ตามเราต้องหวังว่าสิ่งที่เราทำนั้น จะช่วยทำให้ชีวิตของลูกค้าเราดีขึ้น เราขายอาหารเสริมอย่างเงี้ย เราทำสปาอย่างเงี้ย นะครับ มันก็คือเราปรารถนาให้ลูกค้ามีชีวิตที่ดีขึ้น ไม่ว่าเราทำธุรกิจอะไรก็ตาม สินค้าที่เรานำเสนอต้องเป็นการแก้ปัญหาให้กับชีวิตของลูกค้า ส่วนข้อสุดท้ายกายวัชระ หมายถึงการให้ความสำคัญกับความงาม อาคารสถานที่ประกอบการต้องงาม ถ้าสินค้าเรามีบรรจุภัณฑ์บรรจุภัณฑ์จะเป็นกล่องจะเป็นถุงจะเป็นขวดจะเป็นหลอดเป็นกระปุกเป็นกระป๋องก็ต้องงาม แต่ถ้าสินค้าเราไม่ได้อยู่ในบรรจุภัณฑ์อย่างเช่นโต๊ะเก้าอี้ มันก็ต้องมีการออกแบบที่สวยงาม ถ้าเรามีครบ3อย่างนี้เราก็น่าจะมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จ แต่ทีนี้สิ่งหนึ่งที่คนสงสัย นะครับว่าทำไม ในประเทศไทยเรานั้นเนี่ย เศรษฐีมหาเศรษฐีทั้งหลาย ส่วนใหญ่จะเป็นคนจีน ดังนั้นวันนี้รายการของเราจะนำเสนอ เหตุผลที่คนจีนค้าขายแล้วร่ำรวยเร็วนะคะ เรามาดูกันสักนิดหนึ่งนะคะว่า ทำไม คนจีนจึงรวยเร็ว สิ่งนี้ค้นพบใน Facebook ก็เลยมานำเสนอนะฮะ คือตอนนี้เนี่ยมีคนที่ต้องการลงทุนกันเยอะ เป็นผู้ประกอบการพระรัฐบาลส่งเสริมวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมที่เราเรียกว่า SME นะครับ และที่สำคัญก็คือประเทศไทยเราเนี่ย มีการจัดอันดับ เขาบอกว่าประเทศไทยเป็นประเทศที่ น่าลงทุนหรือน่าเริ่มต้นธุรกิจเป็นอันดับต้นของโลกเลยทีเดียวนะครับ เพราะว่าเรานั้นเนี่ยมีค่าครองชีพที่ดี เรานั้นเนี่ย มีการติดต่อเพื่อที่จะเปิด บริษัทต่างๆดีเรามีลูกค้าที่ดี แต่บางคนก็ไม่ประสบความสำเร็จ ทำไมคนจีนจึงเป็นนายจ้างเป็นเจ้าของธุรกิจ แต่ทำไมคนไทยส่วนใหญ่จึงเป็นลูกจ้าง คนจีนเข้ามาในประเทศไทยเรา มักจะพูดกันว่า โลสำเภามาเสื่อผืนหมอนใบ หนี ระบอบการปกครองคอมมิวนิสต์ มาจากประเทศจีน หนีความแร้นแค้นมาจากประเทศจีน แล้วก็มาขึ้นฝั่งที่ประเทศไทย ไปอยู่กันในพื้นที่นู้นพื้นที่นี้ต่างๆมากมาย จะอ่านเป็นพ็อกเก็ตบุ๊กก็มี จะดูเป็นละคร ก็มี นะที่ย้อนให้เราเห็น ชีวิตของคนจีนจากเริ่มต้น ทำมาค้าขายจนกระทั่งร่ำรวย นะครับ คนจีน มาเมืองไทยด้วยเสื่อผืนหมอนใบ เข้ามาถึงเป็นกุลีแบกหาม เป็นลูกจ้างอยู่ในไร่อยู่ในสวน เป็นลูกจ้างอยู่ที่ท่าเรืออยู่ที่โรงสี แล้วบางคนก็เป็นคนลากรถในสมัยที่บ้านเรานั้น ยังมีรถลากอยู่ ซึ่งคนไทยในอดีต ก็จะดูถูกคนจีนเหล่านี้ ที่หอบเสื่อผืนหมอนใบมาในประเทศไทย แต่เหตุผลข้อแรกที่ทำให้คนจีนนั้นรุ่งเรืองขึ้นมาจากเสื่อผืนหมอนใบ เขียนคำนี้ไว้เลยนะคะขยันค่ะ คนจีนเป็นคนขยัน ตื่นแต่เช้า ทำงาน ดึก หนักเอาเบาสู้ หลายคนไม่มีเพียงแค่อาชีพเดียว ทำหลายอาชีพ นะครับ แต่ที่สำคัญนอกจากความขยันข้อที่สอง ความทะยานอยาก ที่จะเป็นผู้ประกอบการมีอยู่ในคนจีนสูงมาก ในขณะที่คนไทยจำนวนหนึ่ง ตอนสมัยเรียนหนังสือถ้าไปถาม ว่าเมื่อเรียนจบแล้วจะไปทำอะไร หลายคนตอบว่าจะไปรับราชการซึ่งก็คือลูกจ้าง หลายคนตอบว่าจะไปทำงานบริษัทก็คือลูกจ้าง คนจีนนั้นนอกจากขยันแล้วเขาอยากที่จะเป็น ผู้ประกอบการอยากเป็นพ่อค้า นะครับ ซึ่งการที่อยากจะเป็นผู้ประกอบการอยากเป็นพ่อค้าข้อหนึ่งที่ต้องมี ก็คือ ความกล้าที่จะเสี่ยงค่ะ คนไทยจำนวนมาก ต้องการความมั่นคงของชีวิต การลุกขึ้นมาเป็นผู้ประกอบการจะรวย หรือจะเจ๊งยังไม่แน่ แต่การเป็นลูกจ้างจะเป็นของรัฐหรือของเอกชนก็ตามมันมีความแน่นอนของรายได้จริงไหมคะ
อยู่บ้านเราโชว์อะไรได้เหรอ โชว์ความชิล โชว์ความกว้างใหญ่ โชว์ความอบอุ่น โชว์วัยรุ่น โชว์ตัววุ่น <laughs> ใครๆก็อยากโชว์ความสุข ใช่ไหมล่ะ
ความสุขที่ใช่ใกล้แค่ก้าวจาก Property Perfect
ตัวตนใหม่ที่เป็นคุณ New Isuzu D-Max พลานุภาพไร้ขีดจำกัด
นี่คือปลากระป๋องซื่อสัตย์ ชิ้นใหญ่แคลเซียมสูง สูงจริงๆซื้อเลยไม่ต้องคิดเยอะ
New Isuzu X Series แรงทะลุใหม่เร้าใจสไตล์ X Infinite X Life
บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปจายาเส้นเหนียวนุ่มด้วยน้ำซุปเข้มข้นสูตรดั้งเดิมแบบจายาเข้าถึงรสเนื้อแบบเต็มคำบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปจายาชื่อในรสชาติเชื่อใจจายา
ออกจากกรอบความสำเร็จเดิมๆ ความสำเร็จใหม่ที่คุณกำหนด All New Isuzu Mu X
Originality redefined.
นี่คือปลากระป๋องซื่อสัตย์ ชิ้นใหญ่แคลเซียมสูง สูงจริงๆซื้อเลยไม่ต้องคิดเยอะ
สนับสนุนโดย All New Isuzu Mu X ความสำเร็จใหม่ที่คุณกำหนด โยเกิร์ตลิเชสลดน้ำตาลหวานน้อยลง ลองซะดีดี กินแล้วไม่เปลี่ยนใจ Property Perfect
ค่านิยมอันหนึ่งที่คนไทยมักจะสอนกันตอนนี้ยังอาจจะยังมีอยู่นะคะ ก็คือ เขาจะอวยพรลูกเขาว่าไงคะ ขอให้เติบใหญ่ได้เป็นเจ้าคนนายคน นี่คือคำสอนที่ทำให้คนไทยจำนวนหนึ่ง ปรารถนาที่จะรับราชการ เพื่อจะได้มีตำแหน่งหน้าที่การงานและสุดท้ายได้เป็นเจ้าคนนายคน คนที่อยู่กรุงเทพอาจจะไม่เข้าใจคำนี้เท่าไหร่นะคะ แต่คนอยู่ต่างจังหวัดนะคะ จะเข้าใจดี อย่างในกรุงเทพเนี่ยผอ.เขตเนี่ยเทียบเท่ากับในอำเภอนะคะ แต่ลองไปดูในอำเภอต่างจังหวัดสิคะ ในอำเภอต่างจังหวัดนี่จะใหญ่กว่าผอ.เขตในกรุงเทพมากมาย เช่นเดียวกันค่ะ การเป็นผู้กอง ร้อยตำรวจเอก การเป็นผู้กำกับการเป็นสารวัตรในต่างจังหวัด ใหญ่โตมาก นี่คือความต้องการเป็นเจ้าคนนายคนซึ่งกินเงินเดือน มีความมั่นคง ถ้าไม่ทำผิดคิดชั่ว ก็ไม่ได้ออกจากงานก็อยู่ไปจนกว่าเกษียณและพอเกษียณแล้วยังมีเงินเกษียณมีเงินบำนาญใช้ตลอดชีวิตด้วย หลายคนก็มองตรงนี้ แต่ไม่ใช่คนจีนค่ะ การอยากเป็นคนมียศมีเครื่องแบบมีสีมีเกียรตินั้นเนี่ย ไม่ใช่อยู่ในความทะเยอทะยานของคนจีน คนจีนนั้นไม่ได้ให้ความสำคัญกับเรื่องนี้แต่ให้ความสำคัญกับการเป็นเจ้าของกิจการนะคะ เพราะฉะนั้นเมื่อคนจีนเข้ามาแล้ว ไม่ว่าคนไทยจะดูถูกเขาอย่างไรด้วยอาชีพเบื้องต้นที่พวกเขามากัน กุลีแบกหามลากรถหรือว่าทำงาน นะอยู่ในไร่ในสวน เป็นคนรดน้ำต้นไม้ใส่ปุ๋ยอะไรก็แล้วแต่ แต่เมื่อเขาเข้ามาแล้ว ความขยันและความประหยัดมัธยัสถ์ การเก็บหอมรอมริบ ถ้าเราสังเกตดูนะคะคนจีนเนี่ย ไม่ใช่คนจีนสมัยใหม่นะ พูดถึงคนจีนที่เข้ามาในเมืองไทยในสมัยก่อน ประหยัดมัธยัสถ์ให้ความสำคัญกับเรื่องการกินแต่ไม่ให้ความสำคัญกับเรื่องของการแต่ง นั่นหมายความว่าข้าวของเครื่องใช้เขาเนี่ย อะไรที่มันใช้ได้ไม่จำเป็นต้องแพงไม่จำเป็นต้องหรู แต่ว่าเรื่องอาหารการกินเพราะบำรุงร่างกายและสมองเนี่ย เขาให้ความสำคัญมาก เมื่อตอนสมัยอาจารย์เสรีอายุยังไม่ถึง20อยู่หอพักใกล้กับบ้านที่เป็นครอบครัวคนจีน ครอบครัวเขาไม่ได้ร่ำรวยอะไรเลย แม่เป็นแม่บ้านพ่อเป็นช่างไม้ แต่บนโต๊ะอาหารเขานั้นมีความสมบูรณ์พูนพร้อม หมูเห็ดเป็ดไก่ปลาผัดต้ม ทอด มีครบถ้วน แล้วปรากฏว่าลูกบ้านเขาเรียนเก่งทุกคนค่ะ ต้องใช้คำว่าทุกคนจริงๆนะครับ ได้ทุนบ้าง ไปเรียนต่อเมืองนอกเมืองนาทั้งที่ที่บ้านไม่ได้มีฐานะอะไรมากมาย นี่คือการที่คนจีนให้ความสำคัญ กับเรื่องการกิน เพื่อที่จะทำให้บำรุงร่างกายและบำรุงสมอง มีหนำซ้ำคนจีนยังมีกุศโลบายเรื่องของ วันตรุษวันศาสตร์ ซึ่งเวลาถึงวันตรุษจีนศาสตร์จีน วันเชงเม้ง ที่จะต้องมีการ เซ่นไหว้บรรพบุรุษนั้น คนจีนก็จะสรรหาสิ่งดีสิ่งงาม มีเป็ดมีไก่มีหมู มีปลา มีผลไม้ชนิดดีๆนำเอามาเซ่นไหว้แสดงความกตัญญูต่อบรรพชน แต่เสร็จแล้วใครล่ะได้กิน ก็ลูกหลานที่เป็นคนเซ่นไหว้นั่นแหละ ดังนั้นก็แปลว่าในวันอย่างนี้ คนจีนก็จะได้กินอาหารดีๆต่างกับคนบางประเภท ที่ อาจจะไม่ได้กินดีเพราะอยู่ในครัวไม่มีใครเห็น แต่ข้าวของเครื่องใช้การแต่งเนื้อแต่งตัวที่ออกไปนอกบ้านนั้น อวดมั่งอวดมีอวดรวยกัน แล้วเมื่อไหร่จะรวยจริงล่ะคะ ถ้าใช้ชีวิตฟุ่มเฟือยขนาดนั้น ใช้ชีวิตอวดรวยในขนาดนั้นนะครับ เพราะฉะนั้นคนจีน ที่คนไทยดูถูก และรวมทั้งชาติอื่นๆบางชาติที่เข้ามาด้วยนะครับ เขาเป็นคนขยัน เขาอยากเป็นผู้ประกอบการ เขาทำงานหามรุ่งหามค่ำ รายได้ที่เขาได้มานั้นเขาก็ประหยัดมัธยัสถ์นี่แหละค่ะคือความสำเร็จ ตอนนี้ดูนะคะ ที่ดินราคาแพงๆ ไปดูสิคะ ว่าใครเป็นเจ้าของที่ดินเหล่านั้น ทุกคนอาจจะเขียนคำว่าสัญชาติไทย เพราะเวลานี้ หลายๆตระกูลนั้นเป็นรุ่นที่3รุ่นที่4แล้ว รุ่นที่1นั้นเนี่ย เหล่ากงอากงนั้นเนี่ยเสียชีวิตไปแล้ว เพราะฉะนั้นตอนนี้ก็คงจะอยู่รุ่นอากงบ้าง รุ่นเตี่ยบ้างรุ่นเสียบ้าง ประมาณรุ่น3รุ่น4แล้ว นะครับ แต่รุ่น1รุ่น2เขานั้นขยันอย่างมากแล้วรุ่น3รุ่น4มีที่ดินราคาแพงๆมีธุรกิจร้อยล้านพันล้านหมื่นล้านนะครับเป็นเจ้าของ กิจการต่างๆมากมายและยิ่งยุคนี้เป็นยุค globalization ซึ่งธุรกิจต่างๆนั้นต้องขยายไปต่างแดน ธุรกิจของคนจีน รุ่น3รุ่น4นี่แหละ ที่เวลานี้ทำการค้าขายในระดับ global ก็คือ ไปทั่วโลก อย่างน้อยที่สุดถ้าไม่ไปไกลถึงไหน ก็ CLMV นี่แหละค่ะ C Cambodia เขมร L ลาว M เมียนมา V เวียดนาม อย่างน้อยที่สุดถ้าเขาไม่ไปทั่วโลกเขาก็ไปในภาคพื้นอินโดจีนนี้ แล้วถ้าขยายออกไปอีกหน่อยหนึ่งก็อาเซียน10ประเทศ เพราะว่ามันมีข้อตกลงกัน AEC เนี่ยนะครับ ก็คือกลุ่มอาเซียนนั้นร่วมมือกันทางด้านเศรษฐกิจ เพราะฉะนั้นบริษัทของคนจีนที่ร่ำรวยขึ้นมา อยู่ในช่วง เจเนอเรชันที่3ที่4ก็ขยายธุรกิจไปอย่างมากมายก่ายกอง นี่คือสิ่งที่ทำให้คนจีนประสบความสำเร็จ ทีนี้ การรวยเร็วนั้นเกิดจากอะไรบ้าง เรามาดูนะครับว่าเขาเขียนกันไว้ว่าอย่างไรสำหรับคนจีนที่รวยเร็ว นะ ก็คือเวลาทำงานคนจีนมักจะไม่ถือตัว <coughs> เขาไม่เกี่ยงงาน เวลานี้ประเทศเรามีคนงานต่างด้าวเข้ามาเยอะ <coughs> คนบางคนไม่เข้าใจก็จะรังเกียจคนงานต่างด้าวเหล่านี้ ถ้ามองเข้าไปลึกๆก็ปรากฏว่าหลายตำแหน่งงานที่ต่างด้าวทำอยู่นั้นคนไทยไม่ทำค่ะ คนไทยไม่ทำงานเหล่านั้น จึงทำให้คนอื่นที่เขาหนีความยากจน มาจากประเทศของเขานั้นมามีตำแหน่งอยู่ในประเทศไทยนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าอยากจะรวยอย่าเลือกงานค่ะ แล้วถ้าจะรวย กรุณามีงานมากกว่าหนึ่งอย่างนะคะ แล้วเราจะสามารถมีรายได้เพิ่มเติมค่ะ
อยู่บ้านเราโชว์อะไรได้เหรอ โชว์ความชิล โชว์ความกว้างใหญ่ โชว์ความอบอุ่น โชว์วัยรุ่น โชว์ตัววุ่น <laughs> ใครๆก็อยากโชว์ความสุข ใช่ไหมล่ะ
ความสุขที่ใช่ใกล้แค่ก้าวจาก Property Perfect
New Isuzu X Series แรงทะลุใหม่เร้าใจสไตล์ X Infinite X Life
นี่คือปลากระป๋องซื่อสัตย์ ชิ้นใหญ่แคลเซียมสูง สูงจริงๆซื้อเลยไม่ต้องคิดเยอะ
ออกจากกรอบความสำเร็จเดิมๆ ความสำเร็จใหม่ที่คุณกำหนด All New Isuzu Mu X
Originality Redefined.
บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปจายาเส้นเหนียวนุ่มด้วยน้ำซุปเข้มข้นสูตรดั้งเดิมแบบจายาเข้าถึงรสเนื้อแบบเต็มคำบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปจายาชื่อในรสชาติเชื่อใจจายา
ตัวตนใหม่ที่เป็นคุณ New Isuzu D-Max พลานุภาพไร้ขีดจำกัด
นี่คือปลากระป๋องซื่อสัตย์ ชิ้นใหญ่แคลเซียมสูง สูงจริงๆซื้อเลยไม่ต้องคิดเยอะ
สนับสนุนโดย All New Isuzu Mu X ความสำเร็จใหม่ที่คุณกำหนด โยเกิร์ตลิเชส ลดน้ำตาลหวานน้อยลง ลองซะดีดี กินแล้วไม่เปลี่ยนใจ Property Perfect
คำว่าไม่มีความจนในหมู่คนขยันนั้นเป็นเรื่องจริงนะคะ และถ้าเราเองไม่เลือกงาน งานไหนก็ตามที่เป็นงานซื่อสัตย์สุจริตไม่ผิดกฎหมาย มันอาจจะยากลำบากสักนิดหนึ่ง แต่ถ้าเรายอมความยากลำบากเหล่านั้นด้วยหัวใจเพชร มโนวัชระ เราก็สามารถที่จะร่ำรวยได้ แต่อยากจะสรุปตรงนี้นะคะในรายการของเรานี้ อย่าคิดเป็นลูกจ้างชั่วชีวิตเลยค่ะ ถ้าเป็นไปได้ ลองหาลู่ทางในการจะลงทุนสิคะ แล้วเป็นผู้ประกอบการให้ได้การกินเงินเดือนนั้นชีวิตมั่นคงก็จริง แต่โอกาสจะรวยนั้นยากมาก แต่ถ้ารู้จักการทำมาหากินเป็นเจ้าของธุรกิจ โอกาสจะรวยนั้นเพิ่มขึ้นอีกหลายเท่าตัวเลยทีเดียวนะคะ จงเป็นคนที่มีจิตวิญญาณผู้ประกอบการ อย่าคิดจะเป็นลูกจ้างตลอดชีวิตเลยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ